เท่าไหร่นะพี่
150,000
150,000 บาท 2 4 6 8ประมาณ10 ก้านนะผมว่านะประมาณ บุษราคำ ด่างทุกใบเลยนะพี่ ใบใหม่ก็คือมาจัดแล้วว่าตอนนี้ โอ้ลายจัดเลยอ่ะ นี่มีต้นเดียวเลยเนาะพี่อ๋อมีต้นน้อยข้างหน้าด้วย
ค่ะมีต้นเล็กค่ะ
ต้นเล็กนี่เหลือประมาณเท่าไหร่พี่
ต้นนี้95,000ค่ะ
95,000 2 4
สี่ใบ
4 ใบ กำลังมาโอ้แต่ลายจัดอะพี่ออกแนวชมพูด้วยนะอันนั้นอะ
ใช่ค่ะ
ออกแนวชมพูด้วยอะ
ตัวนี้เป็น
มิ้นท์เหรอ
ชมพูพีช
ชมพูพีช 95,000 บาท
ใช่ค่ะ
อย่างเซตอาโบอย่างนี้ขายยังไงพี่
ใบละใบใหญ่2,000ใบเล็ก1,500
อันไหนใหญ่อันนี้คือใหญ่ปะ
ใช่ค่ะ
ใบใหญ่2,000 บาท อ๋อใบเล็ก1,500ใบเล็กคือประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
บางข้อเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะไม้บางข้อ
ก็คือคัดเลือกลายมาทุกใบแล้วนะผมว่านะ สวยเลย
ค่ะ
ออเดีย ใบก็มีรูแล้วนะพี่ ประมาณไหนพี่อย่างต้นกระถางแรกนี้ยังไงพี่
ค่ะ
กระถางแรกนี้ขายประมาณไหนพี่เนี่ย
กระถางนั้น8,000ค่ะ
1 2 3 4 1 4
สี่ใบค่ะใบละ2,000
ใบละ2,000ประมาณโอ้แต่ใบใหญ่นะ
ค่ะใบใหญ่
ใหญ่เลย ไอคอน ใหญ่จริง เอ๊ะมันออกมันไม่ได้ขาวมันออกครีมๆนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ขาวค่ะ
ไม่ขาวมันออกครีมๆแต่ว่ากระจายนี่คือโคตรกระจายเลยนะ กระจายเยอะมากอะพี่
และลายดีสว่าง
โคตรดีหลายโคตรดี
ต้นนี
ผม้ว่าดูตรงก้านนี่คือโคตรชัดเลยนะพี่
ได้ค่ะ ต่างกันมาก
ด่างก็ไปตามอันนี้เปิดราคาประมาณไหนครับพี่
ต้นนี้25,000
โอ้ก็ไม่แรงนะ
ค่ะ
ก็ได้ต้นใหญ่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรแบ่งเอาไปอย่างนี้ดีกว่าเนาะเป็นพุ่มอย่างนี้ก็สวยกว่าเยอะเลย25,000 บาทใหญ่นะพี่ ต้นใหญ่เลยนะ
ค่ะต้นใหญ่ใบใหญ่แล้ว
ลายจัดว่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ลายจัดเลยว่ะ ทุกใบเลยอ่ะ นี่น่าจะประมาณสัก8 ก้านเหมือนกันขึ้นเถา ยังไงพี่ขายประมาณเปิดประมาณไหนครับเนี่ย
ด้านนี้13,000ค่ะ
โอ้ราคาได้นะพี่เนาะ
ค่ะใบละ1,500นะเป็นใบ
เพราะใบพี่เนี่ยดูดิ
ค่ะใบใหญ่
ใบ <laughs> ปกติถ้าอันเล็กๆนี่คือก็ประมาณนั้นแล้วนะหลักพันนั่นแหละ 1,500 1,800อะไรเงี้ยแต่นี่คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบอย่างนี้เลยนะ <laughs> ไว้อย่างนี้เลยนะ
ใบใหญ่มาก ค่ะ
อ๋อมี2กระถางใช่ไหมพี่
ใช่มีสองกระถาง
โอ้สวยสวย สวยเลย โอ้แต่มันด่างทุกใบเลยนะพี่
ใช่ค่ะ
ยังไงพี่อย่างกระถางนี้ยังไงครับเนี่ยกี่บาทครับเนี่ย
ต้นนั้น 2,500
โอ้จับต้องไง2 4 4ก้าน
ใช่ค่ะ
4ก้านเดี๋ยวรอหลอดใหม่มาอีกทีหนึ่งแต่มันจัดทุกใบเหรอพี่ผมว่านะ
ใช่
จัดเลยอ่ะ
ด่างสวยอ่ะ
ด่างสวยเลย จริงๆใครอยากได้เล็กๆเนาะผมว่าเนาะ อันนี้เหรอพี่6,500ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ได้
ขอบคุณมากเลยเนาะ ราคาโคตรดีเลย อ๋อมีหน่อมีอะไรแล้วด้วยนะพี่นะ
หน่อแล้วค่ะ
โคตรดีเลยอ่ะ
เออ
อย่างโอกีต้นนี้ขายไงพี่
โอเคไซส์นี้500ค่ะ
500 บาท โอ้ราคาดีเนาะ ประกายดาวเหรอพี่อันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ยังไงพี่ราคาประมาณไหนนะ
ต้นนี้6,000ค่ะ
เหมือนจะเริ่มไกลๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมันเป็นไม้กลายไปแล้ว
ใบใหญ่เลยอ่ะ มาครับพี่ช่องทางติดต่อหน่อยครับ
063
063ครับ
482
482
0660
0660อันนี้คุณพี่อะไรครับ
ดวงพรค่ะ
เป็นสวนมีชื่อสวนไหมพี่สวนอยู่ไหนพี่เนี่ย
สวนดวงพรไม้ด่างอยู่บางกรวยค่ะ
อยู่บางกรวยก็คืออยู่ที่นี่ครบทุกวันเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติขายที่สวนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบอร์ตะกี้คือเบอร์ไลน์ด้วยปะ
เบอร์ไลน์ด้วยค่ะ
แล้วก็ add มาขอรูปได้เลย
ได้ค่ะ
มีส่งอะไรไหมพี่หรือต้องไปดูที่ร้าน
มีส่งค่ะ
มีส่งด้วยเหมือนกันทักมาได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะทักได้ค่ะ
หรือว่าอยากได้ขนาดเล็กกว่าก็ลองทักไปดูได้
ใช่ค่ะมีของเรามีมากมายหลายชนิด
หลายแบบนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ๆก็มีนะตัวใหญ่ก็มี
ใช่มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
ครับผมมาทักมาถามมาก่อนได้นะ
ค่ะ
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ
ราคาเบาๆค่ะ
ราคาเบาจับต้อง
ค่ะ
ขอบคุณนะพี่